พามาดูก่อนเรื่องของที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ก็มีการพูดคุยกันพิจารณาว่าเราจะหาวิธีการในการป้องกันและแก้ไขปัญหาค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กในอากาศหรือ PM สองจุดห้า อย่างไรได้บ้าง ก็มีการพูดถึงรายละเอียด สาม มาตรการหลักๆนะคะที่จะดูกันในเชิงพื้นที่ในขณะเดียวกันก็จะหาวิธีการในการลดมลพิษตั้งแต่ต้นทางอะค่ะทางคุณอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้แถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะว่าที่ประชุมให้ความเห็นชอบสำหรับร่างแผนปฏิบัติการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติในการแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละอองปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และแผนเฉพาะกิจเพื่อการแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละอองโดยมีการเน้นสามมาตรการหลักเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการเชิงพื้นที่ป้องกันและลดการเกิดมลพิษที่ต้นทางและเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการมลพิษพร้อมกับแต่งตั้งคณะอนุกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองเป็นกลไกหลักในการกำกับดูแลและรับมือสถานการณ์สำหรับร่างแผนดังกล่าวประกอบไปด้วยสามมาตรการนะคะทั้งมาตรการที่หนึ่งจะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการเชิงพื้นที่โดยเฉพาะในพื้นที่วิกฤตเช่นกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคเหนือ สิบเจ็ด จังหวัดค่ะส่วนมาตรการที่สองจะเป็นการป้องกันและลดการเกิดมลพิษที่ต้นทางลดและควบคุมมลพิษจากแหล่งกำเนิดส่วนมาตรการที่สามจะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการมลพิษและแผนเฉพาะกิจเพื่อการแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละออง สิบสอง ข้อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการในการแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองโดยเฉพาะในช่วงที่เกิดสถานการณ์นั่นเองบางมาตรการในแผนเฉพาะกิจก็ได้มีการเริ่มดำเนินการไปแล้วเพื่อเตรียมรองรับสถานการณ์ฝุ่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยกตัวอย่างเช่นมีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการสื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศโดยมีปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานพร้อมกับพยากรณ์ฝุ่นละอองล่วงหน้า สาม วันเผยแพร่ผ่านทางเพจ Facebook ศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศเพื่อแจ้งเตือนประชาชนให้ได้รับทราบกันล่วงหน้าด้วย ส่วนทางด้านอธิบดีกรมควบคุมมลพิษนายอรรถพลเจริญชันษาก็ระบุนะคะว่าทางกรมได้ร่วมมือกันกับรัฐบาลสหรัฐอเมริกาในการจัดทำระบบการติดตามประเมินและพยากรณ์คุณภาพอากาศโดยใช้เทคโนโลยีอวกาศเพื่อดำเนินงานแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองภายใต้แผนปฏิบัติการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติการแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละอองมีการดำเนินการควบคุมกำกับดูแลภารกิจตามมาตรการในรูปแบบวอลลุ่มซึ่งเมื่อเกิดสถานการณ์หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องมีการยกระดับการดำเนินงานอย่างเข้มงวดให้สถานการณ์กลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็วค่ะโดยระบบการติดตามประเมินและพยากรณ์คุณภาพอากาศจะช่วยรายงานสถานการณ์คุณภาพอากาศของประเทศไทย โดยประมวลผลจากข้อมูลดาวเทียม และระบบแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ของ นาซา ราย สาม ชั่วโมง เพื่อที่จะเพิ่มขีดความสามารถในการรายงานความเข้มข้นของฝุ่น PM สองจุดห้า เชิงพื้นที่ครอบคลุมทั้งประเทศ พร้อมทั้งมีการพยากรณ์ล่วงหน้า สาม วัน ร่วมกันกับการดำเนินงานของ จีสด้า ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักของไทยที่พัฒนาระบบข้อมูลดาวเทียมเพื่อการติดตามแหล่งกำเนิดฝุ่น PM สองจุดห้า จุดความร้อนพื้นที่เผาไหม้ การกระจายตัว และทิศทางของฝุ่นละออง ซึ่งมีความแม่นยำถึงร้อยละเจ็ดสิบ รวมถึงพฤติกรรมการแพร่กระจายของฝุ่น PM สองจุดห้า เชิงพื้นที่ ทั้งในประเทศและรอบประเทศที่มีความถี่ทุกชั่วโมง สำหรับประกอบการออกคำแนะนำเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่เตรียมความพร้อมและป้องกันผลกระทบต่อสุขภาพ นอกจากนี้ระบบการติดตามประเมินและพยากรณ์คุณภาพอากาศ ก็ยังเป็นเครื่องมือสนับสนุนข้อมูลให้กับแอปพลิเคชัน Burn Check เพื่อลงทะเบียนบริหารจัดการเชื้อเพลิงในพื้นที่เกษตรกรรม นอกจากนี้ท่านอธิบดีอรรถพลก็ยังบอกด้วยนะคะ ว่าจากความร่วมมือกันในการพัฒนาเทคโนโลยีข้างต้น ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า ได้ยกระดับการดำเนินงานโดยใช้เครื่องมือและเทคโนโลยีที่ทันสมัย องค์ความรู้จากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อบูรณาการการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า ให้มีประสิทธิภาพอย่างยั่งยืนด้วยค่ะ